สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อคูณ ปีสองห้าหนึ่งเก้า วัดใหม่พระพิเรนทร์ กะไหลทอง ด้านหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครึ่งองค์ครับ เหรียญนี้จะมีจานด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังจะเขียนว่าวัดใหม่พิเรนทร์ ปีสองห้าหนึ่งเก้า มียันอักขระตรงกลาง เหรียญรุ่นนี้ มีพิธีปลุกเสก มีเกจิอาจารย์ดังหลายท่าน เข้าร่วมปลุกเสกด้วย เช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อสุดวัดกาหลง เนื่องด้วยเจ้าอาวาสวัดใหม่พระพิเรนทร์ กรุงเทพ พื้นเพเป็นคนด่านขุนทด และมีความศรัทธาต่อหลวงพ่อคูณอย่างมาก หลวงพ่อท่านจึงมักจะมาพักที่วัดเป็นประจำ จึงได้อนุญาตจัดสร้างเหรียญขึ้นในปีหนึ่งเก้า โดยหลวงพ่อคูณท่านร่วมปลุกเสกให้ตลอดไตรมาส ถือเป็นเหรียญดี ออกปีเดียวกันกับเหรียญสร้างบารมีปีหนึ่งเก้า อันโด่งดังของหลวงพ่อคูณ เทพเจ้าแห่งด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อคูณ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ